สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับคลำแบบเน้นๆหยิบมาเคราะห์แบบจัดเต็มหนึ่งคู่ครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเบลารุสนะครับคู่เวลาหกโมงเย็นอันดับห้าอิสลอชครับเปิดบ้านพบสิบหกบ๊วยเลยอย่างเบลชีน่านะครับอิสลอชชนะสองแพ้สามครับเบลชีน่าห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยเสมอสองแพ้สามนัดนะครับห้านัดหลังสุดที่พบกันแปลกๆเบลชีน่าดีกว่าเล็กๆครับชนะสองเสมอสองแพ้อิสลอชหนึ่งเกมนะครับดูตัวผู้เล่นกันอิสลอชวันนี้อันดับห้านะครับมีพาเวลไรแบ็กครับซานโดรทเวบ้าและโมโมยันซาเน่ครับส่วนเบลชีน่ามาเยือนมีมักซิมเกรกวลาดิสลาฟโซลาโนวิชและพาเวลบอดูคอฟเป็นตัวหลักของพวกเขาคู่นี้อิสลอชเล่นในบ้านครับแค่ชนะเท่านั้นเองแฟนๆเฮกันลั่นๆเลยถ้าเสมอนี่บ้านใครบ้านมันตัวใครตัวมันแยกย้ายกันเลยซึ่งดูแล้วพวกเขาเล่นในบ้านด้วยแถมเบลชีน่าก็ไม่ค่อยชนะใครด้วยนะในซีซั่นนี้เพราะนั้นดูแล้วอิสลอชหนึ่งประตูน่าจะพอเบียดได้ครับมองเจ้าถิ่นก็แล้วกันอิสลอชครับและนี่คือจะดำความเป้าแบบเน้นๆพรีเมียร์ลีกเบลารุส อิสลอชฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับวันนี้จะดำความเป้าลาแล้วสวัสดีครับ